ทุกคน ตอนนี้ประเทศเปิดแล้วหลังจากที่ปิดโควิดมายาวนานมาก แคะกระปุกไปเที่ยวลาวกันเถอะ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ฟิลอยู่ที่หน้าบขส.ช่องเม็กนะครับ แล้วก็กำลังจะเดินไปที่จุดผ่านตม.ที่จะข้ามไปปากเซ ซึ่งสำหรับใครที่จะข้ามไปแต่ว่าไม่มีพาสปอร์ตนะครับ ก็ให้เดินข้ามฝั่ง จากบขส.ช่องเม็กข้ามไปฝั่งนี้เนาะมันก็จะมีจุดทำบัตรผ่านด่านชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปไหนบ้าง ฝั่งตรงข้ามที่เยื้องกับบขส.ก็คือตรงนี้นะครับ ทุกคนก็คือจุดที่ทำบัตรผ่านด่านชั่วคราวสำหรับคนที่ไม่มีพาสปอร์ตนะครับ สำหรับใครที่มีพาสปอร์ตหรือว่าทำบัตรผ่านด่านชั่วคราวเสร็จแล้วก็เดินตรงมาที่อาคารสีม่วงทรงแปลกๆนี่เลยเพื่อที่จะเข้าด่านตม.นะครับ พอผ่านด่านตม.ไทยเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเดินตรงมาที่ทางลอดใต้อุโมงค์นะครับ เพื่อจะเดินตรงไปยังตม.ของฝั่งประเทศลาวนะครับตม.ฝั่งลาวจะไม่ใช่อาคารหลังใหม่ตรงนี้นะครับ ทุกคนจะอยู่ด้านหลัง ของเสาที่ตั้งอยู่ชิโดชิเดอยู่อะตอนยื่นพาสปอร์ตให้ตม.ลาวสแตมป์แนะนำว่าให้แนบเงิน 100,000 กีบเข้าไปเลยนะครับทุกคนเพราะว่าไม่อย่างนั้นเขาจะเรียกเก็บเงินกับเรา200 บาทนะครับ ส่วนการเดินทางเข้าไปยังเมืองปากเซนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครนั่งรถทัวร์จากบขส.อุบลก็จะไป ลงที่ปากเซเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครนั่งรถตู้มาจากบขส.อุบลมาลงที่บขส.ช่องเม็ก ก็จะต้องต่อรถตู้ที่อยู่ข้างๆกับตม.ของลาวอะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเหมา ที่ฟิลถามมาก็คืออยู่ที่700 บาทนะ จะขึ้นกี่คนก็ได้เต็มรถตู้เขาอะแต่ถ้าเกิดว่าใครสะดวกรอก็จะอยู่ที่คนละ200 บาท แต่ว่าการรออะคือเรารอแบบไม่มีจุดหมายเข้าใจปะก็คือรถตู้เขา พร้อมจำนวนคนเต็มรถอะไรอย่างเงี้ยเขาถึงจะออก พอมาถึงสะพานตรงนี้ก็คือข้ามมาถึงปากเซแล้วนะครับทุกคน อันนี้มาถึงโรงแรมแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือในส่วนของหน้าโรงแรมเลยนะครับทุกคน ซึ่งโรงแรมนี้ต้องบอกว่าเป็นโรงแรมที่ฟิลมาพักครั้งที่2แล้ว ครั้งแรกที่มาลาวก็คือ มาพักที่นี่เหมือนกัน ซึ่งโรงแรมจะมีชื่อว่า InTouch Riverside Hotel นะครับฟิลจองผ่าน Agoda ซึ่งลองหาทุกแอปและจะมีแค่ใน Agoda อย่างเดียว หรือไม่ก็ทุกคนลองทักเพจของ InTouch Riverside Hotel เลยก็ได้นะครับ เป็น Facebook Page นะ ดูภายนอกอาจจะเปื้อนเปรอะนิดนึงนะครับทุกคน เพราะว่าภายนอกหน้าโรงแรมเขาอะมันเป็นถนน ลูกรังเนาะ แต่บอกได้เลยว่าภายในสวยแน่นอน แล้วก็ วิวสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าคือที่สุดทั้งภูเขาทั้งแม่น้ำทั้งพระอาทิตย์ตกบอกเลยว่าฟินมากชอบมาก love มาก ใดๆก็คือห้องน้ำแอบเก่านิดนึงนะครับทุกคนแล้วก็ไม่มีไดร์เป่าผมให้นะ แต่ว่าห้องก็คือสะอาดเตียงนอนก็คือดีนิ่ม แล้วก็คือนอนแล้วไม่ยวบไม่ปวดหลังแน่นอนแล้วก็วิวเนี่ยวิวห้องก็โอเคเลย พอเช็คอินเก็บกระเป๋าเข้าห้องเสร็จแล้วนะครับก็คือเช่ารถมอไซค์ต่อเลยสำหรับขับเที่ยวเนาะก็ฟิลเช่ากับโรงแรมนะครับซึ่งโรงแรมเขาก็จะดีลกับร้านเช่ามอไซค์ไว้แต่แอบแพงนิดนึงนะถ้าใครอยากได้ถูกๆก็แนะนำว่าให้ไปเดินหาเอาตามแบบ แถวๆตลาดดาวเรืองอะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมเช็คไฟต่ำไฟสูงนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายรูปตรงรอยตำหนิที่เกิดแตกหักว่าเราจะมีหลักฐานว่าเราไม่ได้เป็นคนทำพังนะอะไรเงี้ย พอเช่ารถเสร็จนะครับจริงๆฟิลออกไปกินข้าวมาแล้วนะแล้วก็ย้อนกลับมาโรงแรมแล้วก็ขึ้นมาบนดาดฟ้าเนี่ยให้ชมวิวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าวิวพระอาทิตย์ตกนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดต้องขึ้นมาถ่ายรูป แบบมันสวยมากสวยสวยที่สุดสวยไม่รู้จะพูดว่ายังไงอ่ะ มืดแล้วออกมาหาของกินต่อ
ตรงนี้คือหน้าห้าง Friendship Mall นะครับ ก็ที่เดิมที่เรามาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าเขาย้ายตรงที่ขายอาหารมาอยู่ด้านข้างของห้าง จากเมื่อก่อนเขาอยู่ตรงที่ฟิลอยู่ยืนอยู่ตรงตอนเนี้ย เดี๋ยวเรามาเดินดูข้างในกันว่าในห้างนี้เขามีอะไรขายบ้างนะครับ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ บนชั้น2ก็จะเป็นเสื้อผ้าต่างๆ แล้วก็พื้นที่ว่างค่อนข้างเยอะนะครับ น่าจะมีแค่2ชั้นปะอ๋อมีชั้นบนอีก แต่ว่าน่าจะเป็นโรงหนัง ตอนนี้ฟิลอยู่ในห้าง Friendship Mall นะครับทุกคนคือด้านข้างอะครับที่เป็น night market อะมันเป็นเหมือนลานเบียร์มากกว่าก็จะมีพวกกับแกล้มของกินเล่นต่างๆจะไม่มีข้าวนะครับ ก็เดินเข้ามาข้างในก็อยู่ชั้นหนึ่งเนาะก็จะเป็นเหมือน food court อะเขาก็จะมีอาหารตามสั่ง มียำมีขายน้ำต่างๆนี้เนาะก็ประมาณนี้ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็มีก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวที่เป็นแบบดีๆเลยอ่ะแล้วก็จะมีแบบพวก chicken Texas อะไรเงี้ยเท็กซัสแล้วก็ พิซซ่าฮัทเฮ้ยเดอะพิซซ่าดิเมื่อกี้เดอะพิซซ่าคอมพานีประมาณเนี้ยครับ ตรงนี้คือหน้า Lighthouse นะครับ Lighthouse Station ที่เราเคยมาเมื่อ3ปีที่แล้วตอนนี้เจ๊งไปเรียบร้อยรกร้าง ซึ่งก็จะอยู่หน้าวงเวียนตรงนี้พอดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหลัก8เขาเรียกว่าหลัก8นะ แล้วก็น่าจะเป็นจุดที่เราต้องขึ้นรถ ทัวร์กลับตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครกลับรถตู้ก็ต้องไปขึ้นตรงสะพานนะครับ เดี๋ยวฟิวจะไปสอบถามตั๋วดูว่าตั๋วรถทัวร์ที่จะกลับอุบลอ่ะ มีตรงนี้ใช่หรือเปล่า
พอถามเรื่องรถเสร็จนะครับ ก็ ขับรถกันต่อไปน้ำตกกัน ตลอดทางก็จะประมาณนี้สวยมากๆเลยนะครับ ถ้าใครชอบแบบภูเขาต้นไม้
ในที่สุดเราก็มาถึงทางเข้าน้ำตกตาดเยืองแล้วครับทุกคน วิวก็จะประมาณนี้นะด้านหน้า ทางเข้าก็จะมีป้ายบอกตรงนี้นะครับ อยู่ฝั่งขวามือถ้าเรามาจากในเมืองเนาะแล้วก็ขับเข้าไปตามป้ายนี้เลย
สภาพถนนก็จะประมาณนี้เนาะ เป็นทางลูกรังต่างๆ ขับไปหัวสั่นดอกแดกไป
ทุกคนสรุปว่าที่เราไปถามจุดที่ขึ้นรถทัวร์ครับ ตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ขึ้นของที่จะกลับอุบลเนาะ มันเป็นของ ที่จะเดินทางไปเวียงจันทน์นะครับ ก็ และอย่างหนึ่งคือ พอขับรถเข้าไปในเมืองแล้วอะ มันไม่มีอะไรน่าสนใจก็เลย สรุปตอนนี้ น้ำตกตาดเยืองนะครับ คือมาครั้งก่อนอะ มาตาดเยืองกับตาดฟานใช่ปะ ตาดฟานด้วยความที่น้ำตกมันสูงแล้วมันอยู่ไกลมาก มันไม่ได้สัมผัสน้ำตกจริงๆเลยอะ ก็เลยเลือกที่จะมาที่ตาดเยืองมากกว่า เพราะมันสวยแล้วก็แบบมันน่าเที่ยวมากกว่าเนาะ ก็ ค่ารถมอเตอร์ไซค์ก็ 5,000 กีบนะครับ แล้วก็ มี ค่าเข้าของตัวเราเองอ่ะ 10,000 กีบ สำหรับต่างชาติเนาะ ก็รวมเป็น 15,000 กีบนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ย จะไม่มีที่ฝากรถนะครับ เมื่อก่อนที่ฝากรถจะอยู่ตรงนู้น ตอนนี้ไม่มีแล้ว น่าจะเกิดจากการที่แบบว่า คนมันเที่ยวน้อยช่วงปิดยาวที่แบบ ช่วงโควิดลอง
จอดรถเก็บของเก็บหมวกล็อกรถอะไรต่างๆเสร็จก็เดินไป
นักท่องเที่ยวก็มีบ้างอยู่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอ้นี่เนาะ ก็จะเป็นคนในพื้นที่ แล้วก็ คนที่มาจากที่อื่นก็มีแต่ว่าเข้ามากับทัวร์นะครับ บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้ ก็จะมีของฝาก ทุกคนครับ ตรงนี้คือจุดแรกที่เราจะเจอหลังจากที่เราเดินลงมาจากข้างบนเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็คือด้านบนของน้ำตกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาทัวร์ข้างบนก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน แต่ว่าสะพานตรงนั้นก็คือพังแล้วนะทุกคนราวจับมันพัง แต่ว่าข้างบนมันก็ยังเดินได้ปกตินะครับ จริงๆบริเวณนี้มันเคยมีแบบว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ จะเรียกว่าศาลาได้ปะ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าศาลาหรือเปล่า ก็คือมันจะมีที่นั่งแล้วก็มีหลังคาที่ทำด้วยแบบไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีชาว ชนเผ่าปะ ก็ มานั่ง ให้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยตรงนี้ด้านข้างก็พังออกไปหมดแล้ว แต่ว่าก็คือเดินข้ามไปได้ แล้วก็ตรงนี้ก็ใครอยากเล่นน้ำก็ด้านบนนี่เลย เหมาะแก่การเล่นน้ำมาก แล้วคือ น้ำเย็นสบายมาก เอาดูดิ น้ำใสมากๆเลยนะทุกคน อากาศจะร้อนหน่อย แต่ว่าน้ำเย็นสบายสุดๆ ใครเอาชุดมาเปลี่ยนได้ก็ ถือมาได้เลยนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็คือร้านอาหารนะครับ ก็ตรงที่เราเดินลงมานั่นแหละ ทุกคนดูวิวดิ มันยังสวยเหมือนเดิมเลยอ่ะ แต่ว่าตรงนี้เขาทำใหม่นะครับ ตอนที่เฟลมาตรงนั้นมันสไลด์ลงไปหมดแล้วนะเขาทำเพิ่มตรงนี้มานะ แต่ศาลาเล็กตรงโน้นยังมีอยู่ ด้านหลังนู่นอ่ะ เนี่ย ตรงนี้เขาก็ทำใหม่หมดเลย เพราะว่าครั้งที่แล้วที่มาเมื่อ3 ปีที่แล้วอ่ะ หน้าดินมันสไลด์พังลงไปหมด เนี่ย แล้วเดินลำบากมาก คือบอกเลยว่าใครมาถึงก็ต้องแบบว้าวแน่นอนนะ เพราะว่าแบบ มันสวยมากๆจริงๆอ่ะ มันอลังการสุดๆเลยอ่ะ ซูมซูมซูม สวยแบบ สวยแบบสวยว้าวอ่ะ จริงๆถ้ามันมีแดดนะ มันจะไอ้นี่ มันจะแบบว่า มันจะมี อะไรอ่ะ มันจะมีสายรุ้ง เพราะว่าละอองน้ำดูดิ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ อยากให้มาดูด้วยตาจริงๆมันสวยแบบ ทุกคนตอนนี้คือแบบ ยืนอยู่น้ำตกสุดๆเลยอ่ะแล้วก็คือเปียกเลยนะ คนนี่คือสภาพที่อยู่หน้าน้ำตก คือแบบ <laughs> นี่แค่ละอองน้ำเนี่ยแล้วอยู่ไกลมากเลยนะ ทุกคนอันนี้แค่ซ้อม ของจริงอยู่นี่ โอ้โห ตัดสินใจไปคาเฟ่ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ฟิลจะมาสรุปดีกว่าเนาะว่าใครจะมาลาวต้องมายังไงบ้าง ก็สำหรับการเดินทางเริ่มแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะนั่งรถมา ก็คือนั่งรถ มาลงที่บขส.อุบลหรือว่านั่งเครื่องมาลงที่บขส.ที่สนามบินอุบล แล้วทีนี้ก็ ต่อรถตู้สำหรับคนที่ไม่มีพาสปอร์ตแนะนำให้ต่อรถตู้ จากบขส.อุบลนะครับ แล้วก็มาลงที่ช่องเม็กบขส.ช่องเม็กแล้วทีเนี้ยก็ข้ามฝั่งถนนเพื่อที่จะไปทำบัตรผ่านด่านชั่วคราวบัตรผ่านด่านชั่วคราวตรงเนี้ยจะอยู่ได้3วันนะครับ2วัน2คืน สำหรับคนที่ไม่มี พาสปอร์ตนะครับ แล้วก็ค่อยเดินไปปั๊ม ที่ด่านตม.ที่ข้ามฝั่งมาเนาะแต่สำหรับคนที่มีพาสปอร์ตก็เลือกเอาเลยว่า จะ นั่งรถทัวร์จากบขส.อุบลมาลงที่ปากเซเลย หรือว่าจะนั่งรถตู้มาลงที่ช่องเม็กแล้วก็ต่อ รถตู้จากช่องเม็ก ไปเข้ามาปากเซอีกทีหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่จะเลือกเอา หรือว่าถ้าเกิดว่าใครสะดวกที่จะนั่งเครื่องก็สามารถนั่งเครื่องมาลงที่ปากเซเลยก็ได้ที่ปากเซก็มีสนามบินนะครับ และทีนี้ส่วน การเดินทางอื่นๆ จริงๆ ถ้ามาถึงช่องเม็กแล้วอะชวนแนะนำว่าให้ แลกเงินเลยแล้วก็ซื้อซิมลาวเลยนะครับ ก็ เวลาเราเดินมาที่ตรงด่านตมตรงที่มันเป็นอาคารสีม่วงๆอะ มันก็จะมีคนมารับแลกมาถามรับแลกแลกเงินไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ขายซิมด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกอยากแลกตรงนั้นก็แลกมาก่อนก็ได้ แล้วก็ยังมีอีกตรงที่เวลาเราผ่านตมของไทยเราแล้วอะแล้วเดินลอดอุโมงค์ออกมา มันก็จะมี ตู้แลกเงินเหมือนกัน แล้วก็ตู้ขายซิมเหมือนกัน แล้วก็มีคนลาวที่มาขายซิมแลกเงินเหมือนกันนะครับ อันเนี้ย ที่ถามว่าทำไมต้องแลกใส่ซิมลาวใช่ไหมคือมันมีความจำเป็นในเรื่องของการที่แบบว่า ถ้าเราอยากไปสถานที่น้ำตก หรือว่าวัด ภูอะไร ปราสาทหินวัดภูอะไรเงี้ยครับ อันเนี้ยมันควรจะไปตาม GPS มันจะสะดวกกว่าการที่เราจะ เดาทางเอาหรือเราหาทางเอาอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขับตาม GPS อ่ะ มันก็คือ ไปง่ายมากๆและอีกอย่างคือสำหรับคนที่ติดโซเชียลแบบเราด้วยแหละ อัพรูปอัพวิดีโอลง IG Facebook ต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นอินเทอร์เน็ตมันก็มีความสำคัญ ตอนที่ฟิลซื้อซิมมานะครับ คนขายเขาบอกว่า 100 บาทจะได้1จิก แต่ถ้าเกิดว่า 150 บาท อันนี้จะได้5หรือ6จิกเนี่ยจำไม่ได้ประมาณเนี้ยประมาณ5จิกประมาณ5จิก ก็150 บาท เป็นกลยุทธ์การขายเขาแหละว่า1บาทเอ้ย100 บาทกับ150 บาท สำหรับรถตู้ที่จะข้ามมาจากตรงด่านช่องเม็กมาเข้ามาในเมืองปากเซนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่า รอได้เนาะมันก็จะอยู่ที่คนละ200แต่ถ้าเกิดว่าใครรอไม่ได้อะเขาจะเหมาอยู่ที่700แต่ว่าใครมีความสามารถก็ต่อราคาเขาเอาถ้าต้องการเหมาเนาะ ต่อมาเป็นรีวิวโรงแรมนะครับ โรงแรมที่ฟิลพักก็คือ โรงแรม InTouch Riverside Hotel เป็นโรงแรมแรกเลยที่มาตอนเป็นโรงแรมเดียวกันที่มากับครั้งแรกเลยนะครับ ที่ชอบโรงแรมนี้เพราะว่า มันติดแม่น้ำโขงอ่ะ แล้วก็ บนดาดฟ้ามันมีสระว่ายน้ำวิวมันแบบมันสวยมันดีมากอ่ะ ก็เลยเลือกที่จะพักโรงแรมนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ราคาที่ฟิลจองมาฟิลเพิ่งมาจอง ตอนที่กำลังเดินทางข้ามมาที่ลาวแล้วนะครับ อยู่ที่ราคา 700 กว่าบาทรวมอาหารเช้าแล้ว เป็นห้อง superior เตียงใหญ่วิวแม่น้ำนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็น ห้องที่ไม่ใช่วิวแม่น้ำก็จะถูกลงกว่านี้อีกนิดนึง แต่ว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ฟิลจะจองนี่ใช่ปะ สักประมาณ 2-3 อาทิตย์ หรือว่าก่อนหน้าเนี้ย คือมันราคาอยู่ที่ 900 กว่าบาท แต่พอมาถึงวันอันเนี้ยมันลดเหลือ 700 กว่าบาทเฉยเลยก็เลยก็ดีไป แต่ว่าโรงแรมนี้จะมีเฉพาะในแอปหรือเว็บไซต์ของ Agoda เท่านั้นนะครับ ถ้าเว็บอื่นอ่ะไม่มีลองหาดูแล้วมันไม่มีเลย แล้วก็ ส่วนในส่วนของห้องอ่ะถึงแม้จะเป็นห้อง superior เตียงใหญ่วิวแม่น้ำก็จริงแต่ว่า ในห้องหนึ่ง ไม่มีไดร์เป่าผมให้ สอง ไม่มี cotton bud ให้ นะครับ แล้วก็ไม่มีรองเท้า slipper ให้ ก็ประมาณนี้โดยรวมอื่นๆก็โอเคสภาพห้องน้ำก็ถือว่าโอเคแต่ว่ามันก็เก่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครมีอะไรสอบถามก็ถามเข้ามาได้เผื่อแบบว่าข้อมูลฟิลตกหล่นเนาะก็จะตอบให้ในคอมเมนต์
ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบแล้วก็หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้นะครับ